ก็บรรยากาศแบบ ธรรมชาติครับผมแบบห้วยครับผมมาเล่นครับมามา หาไหว้พระครับผมเลยแวะมา แวะมา เศร้าโฮมครับผม บรรยากาศครับ ครับ สมุนยางตามครับ มันเรื่องครับผมลืมว่าบรรยากาศดีแห้ง ลมเย็นครับผม ห้วยเสนงครับ วิทยาลัยจุฬา วิทยาลัยจุฬาครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับผม งามพี่นี่ร้ายเลยครับเด้อ งามห้วยครับผม ครับมาเบิ่งแบบเพิ่นสิเฮ็ดหยังครับผมมาเบิ่งบรรยากาศครับผมเพิ่นเอาป่าบ่เอาเหาะ นี่ โอ้ครับผมชอบแห้งบรรยากาศแบบนี้เลยครับพี่น้องเอ้ย เอาเอียนว่าครับเบิ่งบรรยากาศครับผมโอ้ บรรยากาศสุดยอดดีดี มา นี่ครับเพิ่นมาเล่นน้ำกับมายามใดกับพ่อเพิ่นนี่ เพิ่นลงน้ำบ่นี่เล่นน้ำอยู่ใกล้น้ำนี่ฮอดก็แล่นลงน้ำนี่ นี่ครับผมโอ้ มาก็เพิ่นอยู่นี่อยู่ประกาศกับ ใส่เบ็ดใส่หยัง บรรยากาศครับเออ ของคนเกี่ยวหญ้าครับเกี่ยวหญ้าให้คุยครับ ว่าแต่เพิ่นยามว่าแต่เพิ่นใส่หยังดักไว้ นี่ครับผม จ้างหอยมันก็แล่นลงไปเล่นน้ำครับผมนี่ <coughs> แล่นลงไปน้ำ ครับสวัสดีครับ พี่น้องครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมา ครับผมก็ผิดหวังสมหวังกันหลายคนนะครับหลายคนก็ผิดหวังครับผมงวด วันที่หนึ่งเมษายนนี่เอาใหม่ครับพี่น้องครับ ตั้งใจมาไหว้มาขอพรครับผม หินครับผมเป็นหินโบราณครับหินเก่าศักดิ์สิทธิ์ครับ หินประจำหมู่บ้านครับผม ครับผมจะได้ครับ มาเบิงมาไหว้ครับผมมาอธิษฐานจิตครับมาอธิษฐาน ขอให้ อันวันที่หนึ่งเมษา ถูกกันทุกคนครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมา แปดเก้าศูนย์ สี่สองสองล่างหนึ่งเก้า บ่ถือหลายคนครับผมงวดนี้ ตอนนี้ก็ขอให้ถูกกันทุกคนครับผม สิเลขท้ายสองตัวหรือรางวัลใดก็สร้างครับผม เลขหน้าสามตัวเลขหลังสามตัวขอให้ถูกกันทุกคนครับผมขอให้ดีสุดขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยครับ รางวัลที่สองที่รางวัลที่สามนะครับ ครับผม เกิดสิมาบนไว้ ครับผมพี่น้อง น้ำแดงครับผม ไข่ลอยแผงน้ำแดง น้ำแดงลอยขวดครับพี่น้องครับ ครับมาเบิ่งครับผมหิน นี่ครับมีห้อยแป้งครับผมโอ้มามาสาบครับห้อยแป้งเป็นเหล็กยังครับ ขออนุญาตครับผม ครับ มีเปิดมาไหวมีมามีอย่างครับผู้ใดเปิด ถูก อันมาอธิษฐานถูกหรือว่าได้เฮ็ดงานการดี ค้าขึ้นค้าขายเพิ่นก็มาผูกมาหยังครับผมมาผูกด้ายเจ็ดสีแล้วก็มีมามีรูปช้างครับมีข้าวสารครับข้าวข้าวเปลือกครับ แล้วก็น้ำครับผม ครับผมทาแป้งเนี่ยเป็นเหล็กซีครับผม เนี่ยเป็นเป็นเหล็กซีเลยครับนี่ เหล็กซี เหล็กซีก็ออกไปแล้วครับเด้อ ครับผู้ใดตาดีก็แนมเห็นนะครับเนาะพี่น้องเนาะ หินครับผมหิน เขาเลยครับ หินอยู่ใต้ในหนองนี่แหละครับ ครับผม เบิ่งดีๆครับผมดูดีๆเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเบิ่งลายๆครับผมแนมเห็นเป็นเลขหยังครับพี่น้องเอ้ย ครับผม ของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ครับผม โอ้ หนักเลยครับหินใหญ่ครับผมอันนี้ ผมมาทำนี่แหละครับผมมาไหว้ครับผม ขอให้ มีแต่ความสุขขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผมขอให้การงาน ค้าขายร่ำรวยการงาน การงานมีแต่ความราบรื่นครับผม ค้าขายดีครับ ครับผมก็มา อธิษฐานให้พี่น้องให้พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ครับผมให้คนที่ติดตาม ให้เป็นใน ครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมต่อไปในภายภาคหน้าครับผม ครับผมสวัสดีครับ